สวัสดีครับแบงค์ครับวันนี้มาทำเครื่องดื่มต้อนรับฮาโลวีนเท่ๆครับ เริ่มจากการใส่ Black ก่อนเลยครับ 20 ml Mr. Black อีก 20 ml แล้วก็เป็น Thousand Comfort Black ครับ 20 ml ใส่ลงไป จากนั้นก็ให้ใช้ผิวส้มครับ twist ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นให้ stir เลยครับ คนให้เย็นเลยนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เมื่อเข้ากันเสร็จแล้วก็ให้นำค็อกเทลที่เราทำไว้นะครับ ใส่ขวด นี่ผมก็เลือกขวดเท่ๆมาเลย อยากให้ค็อกเทลตัวนี้ออก look เท่ๆแมนๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี smoke ด้วยครับ ตัว smoke จะใช้เป็นส้มอบแห้งแล้วก็โรสแมรี่ครับ นี่อัดควันเข้าไปในขวด ปิดฝา แล้วจะเสิร์ฟด้วยแก้วล็อกครับ ตกแต่งด้วยน้ำตาลรูปผีประมาณนี้นะครับ โอเค ไปในส่วนของวิธีดื่มครับ ก็คือเปิดออกจากขวดแบบนี้แล้วก็เทใส่แก้วได้เลยครับ นี่คงคอนเซปต์เท่ๆไว้ต้อนรับฮาโลวีนนี้เอาละครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู เอาละดมก็จะได้กลิ่นหอมของส้มครับ ดื่ม ได้แรงออก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญดื่มไม่ขับนะครับ